ท่านวิสุสมณีทั้งหลายและบรรดาญาโยามพุทธบริษัทสำหรับวันนี้ก็มาสรุปกันเรื่องศีลการบำเพ็ญถึงของบรรดาท่านพุทธบริษัทขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงสนใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่ง ในคํายืนยันของพระพุทธเจ้าที่กล่าวกับนิโครธทปริพาชกท่านพูดถึงเรื่องศีลอย่างนี้ท่านบอกว่าหนึ่งเราจะต้องไม่ทําลายศีลด้วยตนเองสองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศีลและก็สมไม่ยินดีไม่บุคคลอื่นทําลายศีลแล้วรวมความว่าการรักษาศีลไม่ใช่ว่าจะสมาทานอย่างเดียว อย่างบิสุทธิมณีทั้งหลายที่อุปสมบทเข้ามาในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ว่าเมื่อสมาทานสิงัโตร่สวดแล้วก็ทำยติกรรมจากบรรดาคณะสงฆ์รูปชาประกาศยอมรับว่าท่านผู้นี้เป็นพระสงฆ์แล้วก็มอบปิยาการให้แก่พระสงฆ์ทำเท่านี้ทุกท่านอย่าพึงคิดว่าท่านเป็นผู้มีศีล แล้วก็บรรดาญาโยามพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกันเมื่อท่านสมาทานศินแล้วจะเป็นสินห้าก็ตามเป็นสินไปก็ตามโอโบโสถศีินก็ตามเมื่อสมาทานสิทานสินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จงอย่าคิดว่าท่านเป็นผู้มีศินนั่นเป็นได้เพียงว่าเราเข้าไปศึกษาเรื่องของศินเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาพิสุสมณเณรทั้งหลาย ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาท่านจงอย่าคิดว่าเราเป็นผู้มีศีลเลิศแล้วคําว่าศีลแปลว่าปกติปกติของพวกเราจะต้องปฏิบัติใน,ในพระธรรมวินยัยพระวินัยมีกี่สิขาบทจงอย่างดจงอย่าคิดว่าสิขาบทนี้เล็กน้อยละเมิดไม่เป็นไรถ้าคิดอย่างนี้ ทุกท่านจะกลายเป็นผู้ไม่มีศินเพราะอะไรว่าท่านผิดปกติตามปกติแล้วพระสงฆ์จะต้องรักษาศินยิ่งกว่าครวาสแต่ก็มีบ้างไหมที่บรรดาพระสงฆ์บางท่านกลับเป็นพระที่ไม่มีศินที่ไม่มีศินก็เพราะว่าแม้แต่ศินห้าท่านยังไม่มีให้วาจามุสาวาททำได้พูดแล้วไม่จำพูดได้ นัขายการเมตตาปราณีรวมความว่านักบวชประเภทนี้ไม่ใช่นักบวชในพระพุทธศาสนาหรือถ้าออบวชเข้ามาแล้วในพุทธศาสนาก็มุ่งมาทําลายพระพุทธศาสนาดังนั้นบรรดาท่านั้หลายที่สมาทานสินแล้วก็ดีสมณเนรรับสินจากคูโสดแล้วก็ดีระรับสินจากคูโคสดแล้วก็ดีรับยติกรรมครบถ้วนก็ตาม พระสงฆ์ยอมรับให้อยู่คณะได้ก็าตามจงอย่าคิดว่าท่านเป็นผู้มีศินถ้าคิดว่าเป็นผู้มีศินเพียงเทาง่านี้ท่านตกนรกแน่ศินจะมีนาได้ต่อเมื่อท่านปฏิบัติตามสิขาบทนั้นๆก็ได้วาดสินห้าบาโอกาสเจ้าสาศินแปดหรือศินอุโสถเจมเนรศินสิบพระสองสเจยังไม่พอ ยังมีส่วนอภิสมาจารย์อีกมีธมรรมะจะต้องปฏิบัติอีกรวมความวัดด้านวินัยทุกสิขาบทท่านจะละเมิดไม่ได้เลยละเมิดสิขาบทไหนเป็นผู้ผิดปกติในสิขาบทนั้นรวมความประการทรงสิงของท่านอันดับแรกก่อนเข้ามาบทจะต้องศึกษาพระวินัยก่อนพระวินัยมีกี่สิขาบทต้องรักษาให้ครบถ้วน ถ้ารักษาไม่ครบถ้วนศินไม่มีไปไหนไปนรกแน่ผมขอยืนยันว่าทุกท่านไปนรกแน่ถ้าไม่ครบในศินไม่ได้สิก้าบทใดสิก้าบทหนึ่งจะบอกว่าครูบาอาจารย์บอกว่าสิก้าบทนี้เล็กน้อยไม่เป็นไรละเมิดได้ถ้าละเมิดได้เมื่อไรที่ว่าทําลายความเป็นพระของท่านมานนั้นทุกท่านหนึ่งจงรักษาสินให้บริสุทธิ์ด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีลและก็ไม่ยินดีื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วคนที่จะทรงศีลบริสุทธิ์ศีลได้อยู่ดีๆจะบริสุทธิ์ไม่ได้อันดับแรกท่านต้องมาด้วยศรัทธาก่อนการเข้ามาบวชหรือการเข้ามาปฏิบัติธรรมะในพุทธศาสนาต้องมาด้วยศรัทธาคือความเชื่อและก็ภาษาท่าความเลื่อมใส ถ้ามาเพียงแต่ว่าคิดว่าเราจะมาโบชตามประเพณีก็เป็นนว่าทุกท่านซื้อนรกกันการบวชลงทุนเท่าไหร่สิว่าก็เป็นการลงทุนซื้อนรกเท่านั้นอีน,นี้ทำยังไงสินจิะบริสุทธิ์สินจะบริสุทธิ์ได้ต้องมีปัญญาต้องไปขอยืมปัญญาบรารมีมาใช้ใช้ปัญญาพิจรารณาสิก่อนว่าการบวชของพระเราจะบวชได้ไหม ก่อนแช่ใช้ปัญญาคิดอย่างอื่นดูวินัยเสียก่อนเฉพาะอย่างยิ่งนวโกวาตถ์้ามีไว้ให้อ่านง่ายๆท่านรวบรวมไว้ยอๆดีมากดสูสิขาบทไหนที่เราทําไม่ได้ถ้าสิขาบทไหนที่ทําไม่ได้เป็นสาธารณะเรายอมรับอย่างสิขาบทที่เรียกว่าจับเงินจับทองในบทนิสกีอันนี้เราเลิกไม่ได้แนะ่ ยอมรับเอาน้าชนแต่ว่าเวลาเงับ,ร,บรับเงินรับทองรับสิ่งของยาญาติโยมจงอย่าคิดว่าเป็นของเราแต่ันับบแรกตัวคิดไว้เสมอว่าก่อนที่เราจะมาบวชเราเป็นครวา์เราทำมาหากินเองอยู่ๆแล้วไม่มีใครเขาให้กินไม่มอบเงินมอบทองให้แต่พอมาบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาเขาให้นอนเขาให้นี่ อยมคิดว่าสมบัติที่เราได้ระหว่างเป็นพระเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเราจะใช้เราจะกินตามความจําเป็นและก็ใช้ในอยู่ในขอบเขตของความเป็นพระอย่านําเงินเข้าบ้านอย่านําของเข้าบ้านตัวอย่างที่ญาติโยมพุทธบริษัทจเจริญกรรมฐานอยู่ทุกคืนเขาก็ไปชมพระในเอเวจีมหานรกแล้วทุกคนก็ไปเจอพระที่รู้จัก แี่ก็บอกว่าตายจริงไม่น่านเลยท่านมีจริยาเรียบร้อยน่าเดือมใสหน่าไวหวน่าบูชาแต่ทำไมถึงมาอย่างนี้ไปดูเบื้องหลังเอาของเข้าบ้านบางเอาเงินเข้าบ้านบังเกื้อกูลสตรีที่ตนคิดว่าถ้าศึกไปจะได้เป็นพัญญาบางทีก็ซื้อรถยนต์ให้บางอะไรตอะไรให้บางแล้วก็ดีไม่ดีก็สุขของนิ่มๆไว้ในห้อง เอานวนน้องเข้ามาประคองลงเอาเวจีกันเป็นแถวจะบายมากที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะทุกคืนญาติโยมพุทธบริษัทเขาพบกันแล้วทุกคืนเป็นว่าทุกคนเวลานี้เขาฉลาดมีความสามารถเป็นสืบประวัติของพระในนรกได้สบายสบายมากจะนั้นขอบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมเด็จท่านหลายและมัดระวังตัวให้มาก จงลืมความเป็นครวาตเสียคิดว่าเราเป็นพระพระแปลวผู้ประเสริฐไม่ใช่พระแปลผู้เลวมีพระสังฆาธิการบางองค์ไหมที่เลวแสนเลวเราจะพบกันบ่อยๆเขามีอำนาจในการปกครองพระแต่ว่าทําตัวเลวยิ่งกาวา่าควัตเลวกว่าเยอะอย่างนี้ทำบุญไปเท่าไหร่อน,นิสงส์เป็ความดีจะไม่มีกับท่านเลย อะไรสงที่พึงมีก็คือเป็นการสนับสนุนบุคคลนั้นให้ทําลายพระพุทธศาสนาและพูดนั้นไปนรกท่านจะไปไหนรวมความว่าทุกคนพระก็ดีเนงก็ดีฆราวาสก็ดีใช้ปัญญาคิดว่าการส่งสินบริสุทธิ์มีแต่ความเยือกเกยน็นมีแต่ความสุขความจริงการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดี การเป็นอมบาสุกอมบาธิกากด็ดีมีแค่ศีลไม่พอต้องใช้ปัญญาหน่อยศีลบริสุทธิ์แต่ใจย,ยังดิ้นรนผลที่เราจะพึงได้รับก็คือนรกกันแน่จิตยังขุนมัวทั้งนี้เพราะไรศีลไม่มีความแม่นคงในการควบคุมใจต้องใช้ปัญญาเข้าปรจรณาเข้าไประงับมีวนห้าประการคือกามฉันทะความพอใจในกามาคุณ เห็นโทษขค้ือกรรมาคุณเหมือนกับหลุมเพลิงที่เขาล่อให้เราตกโทษะคือความโกรธความโกรธนี่เป็นตรายมากเป็นภัยตรายสร้างความเล่าร้อนให้แก่เราสามความง่วงความง่วงทาลายความดีจะสั่งสนความดีคือทําจิตเป็นสมาธิเป็นฌานสมาบัติเจริญปัสสนายานความง่วงเข้ามาครอบงำเราก็เจ๊งไม่มีทางรอด ต้องระงับปัญญาะามันมีเวลาทำความดีแล้วก็สอาจิตฟุ้งซ่านลำคาญเกินไปเอาใจเข้าไปยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่นแล้วก็หสงสัยในผลของการปฏิบัติวการบวชในการรักษาศีลมันจะดีหรือไม่ดีการเจริญสมาธิเป็นเรื่องแลือไม่เป็นเรื่องการทั้ง5อย่างคือหนึ่งความพอใจในการมุคุณ สความโกรธสามความง่วงสี่ฟุง้งซ่านรำคาญเกินไปห้าสงสัยจงพยายามระง,งับระง,งับให้ได้ทันทีทันใดเพราะทั้งห้าอย่างนี้พระพุทธเจ้าจะทรงเรียกมีวร์ท่านแปลว่ากิเลสช,ชั่วที่ทำปัญญาให้ถอยหลังถ้าเราครบกิเลสช,ชั่วเราจะไปไหนได้จะเป็นอะไรเราก็เป็นคนชั่ว เกลังขบรรดาเพื่อนพิสุชมาเณรและญาติโยมพุทธบริษัทโยงยาคบกิเลสชั่วเข้าไว้สําหรับกามาฉันทะญาติโยมที่แต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานที่เขาไม่ได้ห้ามการแต่งงานแต่งงานแล้วมันต้องแยกกันแต่ให้ใช้ปัญญาพิจารณาความเป็นจริงว่าก,การแต่งงานนี่มันมีความสุขหรือความทุกข์ถ้ามันเป็นความทุกข์แต่งแล้วก็แลกกันไปทํางานตามหน้าที่ทุกอย่าง แต่ถ้าว่าเราจะไม่หลงการแต่งงานคิดว่าขึ้นชื่ีว่าการเกิดถ้ามีการแต่งงานชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายมองโดยดีว่าไอการแต่งงานมนสะอาดมาสกปรกมันเป็นสุขหรืเป็นทุกข์ใช้ปัญญานิดเดียวนะเนื้อเข้าเป็นทำลายระงับโทสะความโกรธคนเป็นศัตรูกันไม่มีความสุขเราจะมีความเป็นมิตรแทนความง่วงมันก็เกิดขึ้นได้กับเรา พยายามถัดเวลาจะทำความดีตั้งเวลาพอดีพอดีอยให้มากถือคุณภาพของจิตจะถือปริมาณของเวลาทำน้อยๆแต่จิตทรงตัวดีไม่มีกิเลสลบกนใช้ได้นิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้แล้วก็ไอจิตฟุ้งซ่านเกินไปก็คิดตามความเป็นจริงว่าคิดทรงเดชไปไม่มีอะไรเป็นผลมันเหนื่อยคิดเปล่าๆคิดแล้วก็เหนื่อยเปล่าๆไม่มีประโยชน์สงสัยในผลของการปฏิบัติอันนี้ มันเป็นโทษร้ายมากเราต้องเป็นคนมีเหตุมีผลมีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาไม่ใช่ต้องก็สงสัยนี่กสส็สงสัยสงสัยท,ท่านที่ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาเลยเราก็โง่ไปก่อนจะยอมรับก่อนจะปฏิเสธหาเหตุหาผลให้ครบดูการเวลาเราปฏิบัติได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไหม ต้องปฏิบัติให้ถึงขั้นนั้นนะมันมีความสุขใจไหมรวมความนิวรห้าเบรการในทุกท่านต้องระงรับให้ได้ทันทีทันใดเมื่อเราต้องการถ้าระงรับนิวรได้ทันทีทันใดเมื่อไรฌานสมาบัตก็คือกับใจท่านเหมือนนันเพราะฌานสมาบัตหรือสมาธิเป็นศัตรูก,กับนิวรถ้านิวรมีอยู่ในใจสมาธิหรือฌานสมาบัติก็มีไม่ได้ เมื่อทานสมาบัติมีในใจนิวรณ์ก็เข้ามาไม่ได้เหมือนกันรวมความว่าการที่จะส่งสินให้ได้ดีต้องใช้ปัญญาเอาแต่สินไม่ได้ต้องเข้ามาริตรอนกำลังเขางนิวรณ์ห้าประการด้วยการริตรอนกำลังเขางนิวรณ์ห้าประการก็ไม่หนักไม่สนใจมันเสียเลยอดใจไว้เฉยๆจิตมันอยากแต่ว่าข่มใจอย่าเพิ่งอยากอย่าเพิ่งอยาก เวลานี้ฉันเป็นพระเวลานี้ฉันเป็นนักรตเวลานี้ฉันกำลังปฏิบัติธรรมแล้วต่อไปเมื่อเผลอมันก็พุ่งขึ้นมาเป็นของธรรมดาพุ่งขึ้นมาก็อย่าให้มันออกมานอกหน้าหนออตายให้มันอยู่ในใจพยายามข่มมันไว้ทั้นแรกแค่ทรงชานโลกีต้องแค่ข่มเมื่อข่มนิวรได้แล้วก็ทรงพรมิหารสีเมตตาความรักมีตามปกติ กรุณาความสงสารมีตามปกติโอติวตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉานิสยาใครอุเบขาว,วางเฉยไม่เม,มื่อบุคคลอื่นเพื่องพร้ำไม,ม,ม่ซ้ำเติมมีเป็นปกติใจจะเยือกเย็นถ้าทรงพระมีหารสี่ด้วยศีลบริสุทธิ์แน่นิวรณ์ก็ไม่กำเริบสมาธิส่งตัวทานสมาบัติมีความมั่นคง ยานต่างๆเป็นเครื่องรู้จะมีสภาพแจ่มใสอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงยอมรับว่าเป็นผู้เข้าถึงเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอนเปลือกความดีนี้เป็นอารมณ์ของผู้ทรงฌานถ้าทําได้อย่างนี้เป็นผู้ทรงฌานแน่ถ้าฌานจะทรงเป็นปกติจะใช้เมื่อไรก็ได้ยานต่างๆที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฝึกกันไว ท่านต้องการจะรู้ท่านต้องการจะเห็นอะไรเมื่อไร่ได้ทันทีทันใดฉะนั้นขอบันดายท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงพยายามรักษากำลังใจของท่านไว้ตามนี้และหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินสีทรงตัดว่าถ้าทําได้อย่างนี้ทรงตัวดีแล้วก็ทําปุบเพนิวาสาุติยานให้เกิดขึ้น การระลึกชาติได้อันนี้ก็ไม่อยากในทุกคนได้แล้วพระทุกองค์กจะบวชได้หมดแล้วอย่างนี้ถือว่าเข้าถึงกับปีความดีที่พระองค์ทรงสั่งสอนหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจินวรทรงตัดว่าต้องทําจุตูปะปารตาานให้เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าคนเห็นหน้าคนเห็นหน้าสัตว์เราจะรู้ได้ทันทีว่าคนพวกนี้สัตว์พวกนี้ก่อนเกิดมาจากไหน มาจากผมนึกมาจากทวรดามาจากมนุษย์มาจากสัตว์เลี้ชนันมาจากอสุรกายมาจากเปรตมาจากสัตว์นรกเราทราบรู้ข่าวคนตายรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้ตายนี้ไปไหนเพราะกรรมอะไรเป็นเหตุอย่างนี้องค์สมเด็จพระรามาธะเกล่าวว่าเข้าถึงแก่นแก่นความดีที่พระองค์ทรงสอนความจริงวิชาความรู้อย่างนี้ครูบาอาจารย์เขาสอนให้แนละ้วทุกคน แ่้จงทราบไปว่าการเข้าทิ้งแก่นตามที่พระเจ้าทรงตรัดยังไม่ดีเพราะอะไรเพราะยังเป็นชาญโลกีถ้าใจดีก็ต้องเข้าไปตัดสังโยชน์อีตอนนี้แหละสินครบทนบริบูรณ์ตัดสังโยชน์แค่สามขึ้นหนึ่งสกายทิฐิมีความรู้สึกว่าชีวิตของคนสัตว์เราเนี่ต้องตายแน่คนอื่นจะตายไม่ตายช่างเขาเราตายแน่ เมื่อจะตายก็ไม่ยอมไปอบายภูมิมุ่งไปหาความดีคือสวรรค์พรมโลกที่ผ่านหลังจากนั้นก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ได้ความจริงใจปฏิบัติตามคําแนะนำของท่านให้ครบถ้วนแล้วก็มีศิลฆราวาสแค่สินห้าบริสุทธิ์ชั้มเนนศินสิบบริสุทธิ์พระศินสองรี่สิบบริสุทธิ์ การสร้างความดีปกติจิตไม่ต้องการมนุษยโลกเทวโลกและพรมโลกจิตต้องการจุดเดียวคือนิพพานนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพอมาถึงจุดนี้ชื่อว่าเราทุกท่านเข้าถึงความดีในจุดของศีลหมายความศีลท่านบริสุทธิ์ปุดพองแน่ทั้งนี้พ่ะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าทำลายอารมณ์เลวสามราการคือสกายยติทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันต้องพังวิจิกิจฉาตัดความสงสัยในความดีพระทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสง์ศีลปตะปร,ะประมาตัดอารมณ์ชั่วที่ทำลายสินออกรักษาสินให้ครบถ้วนจิตใจมุ่งหวังจุดเดียวคือนิพพานอย่างนี้พระทธเจ้าบอกว่าสินของท่านจะไม่สลายตัว ขึ้นชี่ว่าผลของความโชคคืออบายภูมิจะไม่มีแก่ท่านอาราบรรดาเพื่อนพิสุธ์สมนเนรทั้งหลายบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี